สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ ประจำวันที่ 30 กันยายน 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่างเลขที่ออก 26 26 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 36 36 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออก 036 036 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ ประจำวันที่ 30 กันยายน 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยปกติ ได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้เด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ในฮานอย VIP สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า